โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานี สื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกครั้งค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับ teacher จิราพรค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สามค่ะ เรื่องของการสืบพันธุ์ของพืชค่ะ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาของวันนี้นะคะ teacher จะขอทบทวนเนื้อหาจากครั้งที่แล้วสักเล็กน้อยนะคะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องของพืชดอกหรือแองจิโอสเปิร์มนะคะ พืชดอกค่ะ หมายถึงพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ จะมีดอกให้เห็นนะคะ พืชดอกจัดเป็นพืชชั้นสูงค่ะ ที่มีอวัยวะต่างๆ ครบสมบูรณ์ นั่นก็คือ ราก ลำต้น ใบ ตา ดอก และเมล็ดค่ะ เมล็ดจะเป็นส่วนที่มีไว้สำหรับการขยายพันธุ์ค่ะ และในครั้งที่แล้วนะคะ พืชดอกที่เรามาเรียนรู้กัน นั่นก็คือมะม่วงค่ะ มะม่วงนะคะเป็นไม้ยืนต้นค่ะ และก็จัดเป็นพืชดอกค่ะ ซึ่งมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียค่ะ ส่วนประกอบของต้นมะม่วงนะคะ ก็จะมีราก ลำต้น ใบ ผล และก็ดอกค่ะ และลักษณะของดอกมะม่วงนะคะ ก็จะเป็นช่อดอกค่ะ และตัวอย่างสายพันธุ์มะม่วงนะคะ ก็จะมีมะม่วงอกร่องทอง มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงมหาชนก มะม่วงโชคอนันต์ มะม่วงหนังกลางวัน มะม่วงแก้ว มะม่วงฟ้าลั่น แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างสายพันธุ์มะม่วงนะคะ ที่ teacher ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูกันค่ะ ต่อไปดอกมะม่วงค่ะ ดอกมะม่วงนะคะจะมีไว้สำหรับการสืบพันธุ์ค่ะ แล้วก็เมล็ดของมะม่วงนะคะ จะมีไว้สำหรับการขยายพันธุ์ค่ะ สำหรับ topic ในวันนี้นะคะก็คือพืชดอกชนิดต่างๆค่ะ ก่อนที่จะไปเนื้อหากันนะคะ เรามา quiz เพื่อเป็นการทดสอบก่อนเรียนกันก่อนค่ะ ข้อที่หนึ่งจากภาพคือดอกอะไร กอไก่ดอกกุหลาบ ขอไข่ดอกชบา คำตอบก็คือ ขอไข่ดอกชบาค่ะ ข้อที่สองภาพใดคือดอกมะเขือ ระหว่างกอไก่ และขอไข่ค่ะ คำตอบก็คือ กอไก่ค่ะ ข้อที่สามพืชชนิดใดไม่มีดอกในการสืบพันธุ์กอไก่เงาะ ขอไข่มอส คำตอบก็คือขอไข่มอสค่ะ ต่อไปเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ พืชดอกนะคะ หมายถึงพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะมีดอกให้เห็นค่ะ พืชดอกจัดเป็นพืชชั้นสูง ที่มีอวัยวะต่างๆ ครบสมบูรณ์ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ที่เชื่อใจดูจากด้านบนมาก่อนเลยนะคะ ส่วนแรกก็คือยอด ดอก ตาข้าง ใบ ผล และภายในผลค่ะก็จะมีเมล็ดนะคะ ลำต้น และก็รากค่ะ พืชมีดอกนะคะ ก็จะมีลักษณะที่สำคัญก็คือ เป็นพืชที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ก็จะมีดอกและอาศัยดอกในการสืบพันธุ์ค่ะ โดยใช้ดอกนะคะ เป็นที่เกิดการปฏิสนธิระหว่างไข่กับเกสรตัวผู้ค่ะ แล้วก็จะเกิดเป็นต้นอ่อนขึ้นภายในเมล็ดค่ะ ซึ่งจะงอกเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปค่ะ พืชมีดอกส่วนใหญ่นะคะ เป็นพืชที่พบเห็นได้ทั่วไปค่ะ เช่นมะลิ กุหลาบ มะม่วง ชบา ตำลึง ถั่ว มะละกอเป็นต้นค่ะ และพืชดอกนะคะ ก็มีอยู่ทั่วไปหลายชนิดเลยค่ะ มีทั้งที่อยู่บนบกและก็อยู่ในน้ำค่ะ เราไปดูพืชดอกที่อยู่บนบกกันเลยค่ะ ได้แก่มะม่วง ชบา มะเขือ กุหลาบ มะพร้าว ฟักทอง มะขาม มะเขือเทศ มะลิ และก็มะละกอค่ะ ต่อไปเราไปดูพืชดอกที่อยู่ในน้ำกันค่ะ ก็จะได้แก่บัว สันตวา ผักตบชวา ผักบุ้ง ผักกระเฉด จอก แล้วก็แหนค่ะ พืชดอกนะคะจะแบ่งได้เป็นสองประเภทค่ะ หนึ่งก็คือพืชยืนต้นค่ะ พืชยืนต้นนะคะก็คือพืชที่มีอายุยืน ส่วนต่างๆของลำต้นนะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ตลอดอายุค่ะ และก็ยังออกดอกออกผลได้หลายครั้งด้วยค่ะ เราไปดูตัวอย่างพืชยืนต้นกันเลยค่ะ ได้แก่ยางพารา กระท้อน ขนุน เงาะ และก็ทุเรียนเป็นต้นค่ะ ต่อไปประเภทที่สองนะคะ นั่นก็คือพืชล้มลุกค่ะ พืชล้มลุกนะคะ ก็คือพืชที่มีการเจริญเติบโต เพียงแต่ออกดอกออกผลในระยะเวลาที่สั้นๆนะคะ แล้วก็จะตายไปค่ะ เราไปดูตัวอย่างพืชล้มลุกกันเลยค่ะ ได้แก่ผักกาด คะน้า บวบ ฟัก แตงกวา แตงโม และก็ผักชีเป็นต้นค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นพืชผักที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยค่ะ หลังจากที่เรารู้จักพืชดอกกันแล้วนะคะ เรามารู้จักพืชไร้ดอกหรือพืชไม่มีดอกกันบ้างค่ะ พืชไร้ดอกนะคะ เป็นพืชที่มีส่วนประกอบไม่ครบค่ะทำให้ไม่มีดอกแม้ว่าจะเจริญเติบโตอย่างเต็มที่แล้วก็ตามนะคะ พืชพวกนี้ค่ะ ไม่มีดอกสำหรับใช้ในการสืบพันธุ์ค่ะ จึงจัดเป็นพืชชั้นต่ำค่ะ พืชไร้ดอกนะคะ จะสืบพันธุ์ด้วยการสร้างสปอร์ค่ะ ซึ่งจะงอกเป็นต้นใหม่ได้ค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างพืชไร้ดอกกันค่ะ ก็จะได้แก่ มอส ปรง เฟิร์น ผักกูด และก็สนเป็นต้นค่ะ พืชไร้ดอกพวกนี้นะคะ จะไม่มีดอกในการสืบพันธุ์ค่ะ แต่จะสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ค่ะ ภาพนี้นะคะก็คือลักษณะสปอร์ของเฟิร์นค่ะ จะมีลักษณะเป็นจุดหรือเป็นพืชนะคะ สีน้ำตาลใต้ท้องใบของเฟิร์นค่ะ เราเรียกว่ากลุ่มอับสปอร์ค่ะ หลังจากจบเนื้อหาแล้วนะคะ เราไปดูคำถามชวนคิดกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดคือพืชบกทั้งหมดกอไก่ลำไย ส้ม พริก ขอไข่ บัว ส้ม ผักตบชวา คำตอบก็คือกอไก่ค่ะ ข้อสอง ข้อใดกล่าวถึงพืชล้มลุกได้ถูกต้องกอไก่ พืชที่เจริญเติบโตได้ตลอดอายุ ขอไข่ พืชที่ออกดอกออกผลได้ในระยะเวลาอันสั้น คำตอบก็คือขอไข่ค่ะ ข้อที่สาม เฟิร์นจัดเป็นพืชชนิดใดกอไก่ พืชดอก ขอไข่ พืชไร้ดอก คำตอบก็คือขอไข่ พืชไร้ดอกค่ะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ มาเจอกับ teacher อีกครั้งค่ะ ในครั้งถัดไปในวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ